ให้ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะได้ตอบเป็นหลักเกณฑ์ในภาพรวมก่อนนะคะว่าสิ่งที่รัฐบาลได้ดำเนินการมาเนี่ยดิฉันถามในเรื่องของการฟื้นฟูนะคะในช่วงสองเดือนสามเดือนต่อจากนี้ไปเนี่ยกรอบหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างกว้างๆนะคะแล้วก็เรามีแผนปฏิบัติการในช่วง สองถึงสาม เดือนนี้อย่างไรเพื่อให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนว่ากลไกของภาครัฐเนี่ยจะได้ทำงานนะคะแล้วก็จะทำให้ประชาชนเนี่ยได้ลุกขึ้นมายืนหยัดมีชีวิตได้เป็นปกติสุขอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะดิฉันขอเรียนถามเป็นคำถามแรกค่ะ
เชิญท่านนายกรัฐมนตรีครับ
ท่านที่เคารพกระผมนายพิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรี ขออนุญาตตอบกระทู้สั้นๆนะครับตามหลักการกว้างๆที่ทางผู้สอบถามได้ผู้ตั้งกระทู้ได้สอบถาม ในส่วนของทรัพย์สินนะครับ การเยียวยาเบื้องต้น ห้าพัน บาท ก็จะมีหลักเกณฑ์ซึ่งได้มีการประกาศไปแล้ว แต่ว่ารัฐบาลตระหนักดีนะครับว่าจะมีหลายพื้นที่ซึ่งมีรายละเอียดที่แตกต่างกันไป นะครับไม่ว่าจะเป็นกรณีที่ เหตุน้ำท่วมอาจจะเกิดขึ้นก่อนวันที่มีการกำหนด หรืออาจจะมีการโต้แย้งว่าน้ำท่วมขังเป็นเวลานานเท่าไหร่ หรือตรวจสอบกันว่าน้ำท่วมเฉียบพลันหรือไม่อย่างไรนะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็อยากจะกราบเรียนว่ารัฐบาลเนี่ยจะมีความยืดหยุ่นแล้วก็จะมีการปรับหลักเกณฑ์ตามที่มีความจำเป็นในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเสียหายในเรื่องของทรัพย์สินจริงๆ ยกตัวอย่างเช่นเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยกรณีของหลายจังหวัดในภาคใต้ไม่เข้าเกณฑ์นะครับเพราะว่าความเสียหายนั้นไม่ได้เกิดขึ้นจากน้ำท่วม แต่เกิดขึ้นจากพายุ อย่างนี้ก็จะมีการปรับเกณฑ์ให้นะครับเช่นเดียวกันก็เริ่มมี การร้องเรียนเข้ามาว่าที่อยู่อาศัยซึ่งอาจจะไม่ได้ถูกน้ำท่วมโดยตรงแต่ถูกตัดขาดนะครับทำให้การใช้ชีวิตไม่เป็นปกติอะไรต่างๆเหล่านี้ ซึ่ง ก็ต้องขอเรียนนะครับว่าคงเป็นไปได้ยากที่รัฐบาลจะสามารถกำหนดหลักเกณฑ์ได้ครอบคลุมทั้งหมดตั้งแต่ต้น แต่ว่าเมื่อมีข้อเท็จจริงแต่ละพื้นที่มาเนี่ยก็จะมีการพิจารณาให้นะครับแล้วก็จะมีการพิจารณาเพื่อที่จะเพิ่มความยืดหยุ่นต่อไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องการให้ไปกระทบกับความรวดเร็วในการจ่ายเงินนะครับซึ่งตรงไหนที่เข้าหลักเกณฑ์แล้วเนี่ยก็จะดำเนินการไปก่อนนะครับผมยกตัวอย่างเช่นว่าผมเดินทางไปที่นครสวรรค์นะครับก็มีการจ่ายเงิน ห้าพัน บาทเนี่ย ในชุมชนนั้นก็มีห้าร้อยกว่าครัวเรือนมารับในวันนั้น แต่ก็ทันทีก็มีการร้องเรียนว่าอาจจะตกสำรวจไปอีกถึงสองร้อยครัวเรือนอันนี้ก็จะมาพิจารณากันอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เป็นหลักการกว้างๆ ส่วนในแง่ของที่อยู่อาศัยนั้นเนี่ยจะมีระเบียบที่เราใช้อยู่แล้วนะครับของกระทรวงมหาดไทย ที่จะช่วยเหลือกรณีเสียหายทั้งหลัง สามหมื่น บาทกรณีเสียหายบางส่วนเนี่ย ตามความเป็นจริงไม่เกิน สองหมื่น บาท แต่ว่าขณะเดียวกันก็กำลังจะเข้าไปดูว่าจะสามารถดำเนินการในการเข้าไปช่วยเหลือโดยอาศัย หน่วยงานรวมทั้งภาคเอกชนอย่างไรนะครับผมเดินทางไปปัตตานีเมื่อวานนี้ก็มีกรณีที่ ทหารช่างนะครับเข้าไปดำเนินการให้อย่างนี้เป็นต้นเป็นกรณีพิเศษบางพื้นที่เนี่ยกระทรวงพัฒนาสังคมก็อาจจะเข้าไปทำได้ในลักษณะของบ้านมั่นคงอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็อาจจะมีกรณีของภาคเอกชนนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยแสดงความจำนงที่จะเข้ามาช่วยเหลือเช่นในเรื่องวัสดุก่อสร้างแม้กระทั่งบริษัทที่ทำการก่อสร้างเนี่ยก็อาจจะเข้าไปดำเนินการด้วยอีกทางหนึ่งนะครับซึ่งขณะนี้ก็คณะรัฐมนตรีก็กำหนดให้ แต่ละจังหวัดนะครับซึ่งจะมีจังหวัดที่นำร่องไปเนี่ยได้ตั้งกลไกขึ้นมาเพื่อประสานงานกับภาคเอกชนเพื่อดูแลในเรื่องนี้ ส่วนกรณีของความเสียหายที่เกิดขึ้นกับการประกอบอาชีพและเรื่องของเกษตรนะครับ เช่นเดียวกันนะครับจะมีระเบียบในเรื่องของอุปกรณ์ที่ใช้ในการประกอบอาชีพซึ่งได้รับการช่วยเหลืออยู่แล้ว ส่วนกรณีของเกษตรนั้นเนี่ยหลักง่ายๆนะครับก็คือว่า เรามีการปรับเกณฑ์เพื่อที่จะช่วยเหลือให้สอดคล้องกับความเป็นจริงมากขึ้น นะเกณฑ์ดังกล่าวก็คือเรื่องของการให้การช่วยเหลือประมาณร้อยละห้าสิบห้าของต้นทุน นะครับที่ทำให้การชดเชยในเรื่องของข้าว ที่ยกเป็นตัวอย่างนะครับว่าจากหกร้อยบาทก็เพิ่มมาเป็น สองพัน กว่าบาทอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็จะใช้หลักเกณฑ์เดียวกันในการคำนวณในการชดเชยกรณีของยางนะครับก็คือร้อยละห้าสิบห้าของต้นทุนอย่างนี้เป็นต้นนะครับกรณีของประมงจะเอา แนวทางที่เป็นเกณฑ์ในช่วงสึนามิ เข้ามานะครับซึ่งก็จะเป็นการเพิ่มแล้วก็น่าจะช่วยเหลือได้เช่นเดียวกับเรื่องของปศุสัตว์นะครับซึ่งคณะรัฐมนตรีก็เพิ่งมีมติไปเช่นเดียวกันให้กระทรวงเกษตรเร่งไปดูนะครับโดยสรุปก็อยากจะกราบเรียนนะครับว่า เราได้พยายามปรับหลักเกณฑ์ต่างๆเพื่อที่จะให้การช่วยเหลือเนี่ย มันมีความใกล้เคียงกับความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นจริงมากขึ้นในทุกกรณีนะครับแล้วก็ทราบดีว่าหลักเกณฑ์ต่างๆเนี่ยในรายละเอียดจะมีปัญหามากในทางปฏิบัตินะครับเพราะว่าแต่ละพื้นที่แต่ละเรื่องเนี่ยก็จะมีรายละเอียดไม่เหมือนกันแต่ว่าทางศูนย์เนี่ยก็จะพร้อมที่จะรับเรื่องร้องเรียนตามข้อเท็จจริงต่างๆเข้ามาแล้วก็คณะรัฐมนตรีก็จะมีการปรับหลักเกณฑ์ตามความเหมาะสมต่อไปครับ
เชิญคุณ
ถามท่านนายกรัฐมนตรีนะคะว่าใครจะเป็นเจ้าภาพที่มานั่งทำเรื่องนี้อย่างจริงจังเพราะสิ่งที่ท่านนายกพูดน่ะก็เป็นความหวังเป็นความสนใจดิฉันคิดว่าไม่ใช่เฉพาะคนลพบุรีนะคะเป็นดิฉันก็เป็นตัวแทนของพี่น้องทั้งประเทศว่าแล้วเราจะสังคายนาปัญหาเหล่านี้เนี่ย องค์กรไหนจะเป็นเจ้าภาพหลักเพราะว่าเข้าใจว่าคชอหรือว่าสชอเนี่ยไม่ทราบว่าอายุการทำงานจะอยู่แค่ไหนอยู่แค่ช่วงนี้หรือว่าจะ ยุติบทบาทลงเมื่อไหร่อันนี้ดิฉันขอถามความชัดเจนนะคะรวมทั้งกระบวนการที่จะรวบรวมข้อมูลจะตรวจสอบข้อมูลความถูกต้องการจ่ายเงินช่องทางก็ขอถามในคำถามเป็นคำถามที่สองเลยค่ะ
ครับเชิญท่านนายกตอบ
ท่านประธานที่เคารพ สำหรับคำถามที่สองนะครับมีสองส่วนนะครับส่วนส่วนแรกก็จะเป็นเรื่องการพูดถึงกลไกที่จะเข้ามาดูแล ขั้นตอนจากนี้ไปก็ขอกราบเรียนนะครับว่า ศูนย์ที่ได้ตั้งขึ้นและคณะกรรมการที่ได้ตั้งขึ้นเนี่ย คงไม่ได้ดูเฉพาะปัญหาเฉพาะหน้า นะครับเป็นความตั้งใจอยู่แล้วว่าเราเชื่อว่าจากนี้ไปเนี่ยมาตรการการช่วยเหลือมาตรการการฟื้นฟูเนี่ยจะมีรายละเอียดค่อนข้างมากที่จำเป็นจะต้องมีการประสานงานและก็บูรณาการระหว่างหลายหน่วยงานเพราะฉะนั้นในกลไกที่ตั้งขึ้นมานี้ก็จะดูแลเรื่องเหล่านี้อย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนประเด็นในเรื่องของการทำการเกษตรเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องของข้าวนะครับก็ขอกราบเรียนว่าเรื่องนี้ผมได้มีการมอบหมายทางกระทรวงเกษตร ไปพิจารณาตั้งแต่วันอังคารที่ผ่านมา ปัญหาก็จะแตกต่างกันไปนะครับที่จริงแล้ว น่าเห็นใจพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะชาวนาที่ ต้องบริหารจัดการในเรื่องของเวลากับเรื่องของน้ำ นะครับหลายพื้นที่เนี่ยปรากฏว่าที่ เกี่ยวข้าวไม่ทันเนี่ยก็เป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยให้ความร่วมมือในเรื่องของการที่จะไม่ปลูกข้าวในช่วงที่แล้งมากๆอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่สถานการณ์แต่ละพื้นที่จะไม่เหมือนกันครับบางพื้นที่เนี่ยก็จะเป็นอย่างที่ท่านสสได้กล่าวก็คือว่าถ้าน้ำลดปั๊บเนี่ยก็น่าจะสามารถที่จะดำเนินการได้นะครับแต่ในอีกหลายพื้นที่ผมยกตัวอย่างเช่นหลายพื้นที่ในภาคอีสานเนี่ยครับซึ่งเป็นการสูญเสียการทำนาซึ่งเขาปีทำปีละครั้งเท่านั้นก็จะเป็นอีกปัญหาหนึ่ง เช่นเดียวกันพื้นที่นอก ชลประทานก็จะเป็นปัญหาที่แตกต่างไปจากพื้นที่ซึ่งสามารถบริหารจัดการในระบบชลประทานได้นะครับซึ่งเบื้องต้นเนี่ยกระทรวงเกษตรก็รับที่จะไป เร่งดูและก็เสนอมาตรการกลับมานะครับในแง่ของการปล่อยน้ำก็ดีในแง่ของการสนับสนุนเรื่องเมล็ดพันธุ์ก็ดีซึ่งก็อาจจะแยกแยะกันไปว่าพื้นที่ไหนซึ่งสามารถที่จะดำเนินการในเรื่องของข้าวนะครับก็ดำเนินการแต่ว่าบางพื้นที่ก็อาจจะต้องเป็นการสนับสนุนให้ไปปลูกพืชอื่นก่อนนะครับเป็นเป็น เอ่อเป็น มาตรการก่อนที่จะมีการไปปลูกข้าวอีกรอบหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยได้มีการพิจารณาในคณะรัฐมนตรีแล้วก็มอบทางกระทรวงเกษตรส่วนการประสานงานในระยะยาวก็อย่างที่กราบเรียนนะครับว่าทางคณะกรรมการและศูนย์ก็จะทำงานต่อเนื่องต่อไปครับ
ถามอีกเรื่อง